ตอนนี้นี่ไปกันเกือบหมดไลฟ์หรือยังมีใครที่ยังไม่ได้แบบว่าเล่นสุ่มอีกบ้างไหมคะ คุณไอรีนสวัสดี คุณไอรีนอยากจะไปไหนไหมคะ ให้คุณไอรีนสุ่มดีไหม คุณไอรีนลองพิมพ์เลขมาสักตัวเลขหนึ่งได้ไหมคะ คือตั้งแต่1ถึง100นะคะ สามารถพิมพ์มาได้หมดเลยนะ 69 เลยเหรอ เลขสวยนะคะเอาล่ะทุกคน ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทุกคนอยู่กับวี่ก่อนอย่าเพิ่งทิ้งวี่ไปนะ เอาให้โลกเวียนหัวเลย34 35คุณเซไก36 37เวียนหัวไหมคุณเซไก เดี๋ยวแป๊บนึงนะวีเวียนหัว แป๊บนึงนะคะเท่าไหร่แล้ว51ใช่ไหมดมยาดมแป๊บนึง69คุณไอรีสามารถบอกได้เลยนะว่าจะลงซ้ายขวากลางล่างนะคะ ตรงกลางก็ได้ตรงไหนก็ได้ที่วี่ชอบเหรอแล้ววี่จะลงซ้ายบนนะคะโอเคไป ที่ไหนอะคุณไอรีนพามาเจอตู้เซฟเก็บเงิน สมก็เป็นคุณไอรีน ไม่นี่มันคือตู้เซฟเก็บเงินนะคะ เฮ้ยคุณไอรีนซ่อนเงินเอาไว้ที่ขั้วโลกใต้ ก็คือมาแล้วไม่ได้กลับนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะวี่กำลังหลงทางอยู่นะ <gasps> ทุกคนเห็นรอยแดงๆนี่ไหม อะไรคืออะไร จากข้อมูลพบว่าตั้งแต่ปี 1950 นะคะพบร่างถึง 500 ร่าง 500 ร่างเลยนะทุกคน แต่หลังจากปี 2010 เป็นต้นมาทางการก็หยุดการเผยแพร่สถิติดังกล่าวไม่ใช่ว่าไม่พบนะแต่ว่าอุ้ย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  ตกใจตกใจ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่มันดูน่ากลัวน่ากลัวกลัวเดินไปแล้วเจอศพแป๊บนึงนะวี่ขอหยุดเดินแป๊บนึงได้ไหม อ๋อมีถ้ำอยู่ในนี้ด้วยวี่ก็เพิ่งรู้นะคะว่ามีถ้ำอยู่ในนี้ด้วยเนาะ <gasps> ทุกคน ตกใจอะอะไรอะทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็นทางออกฮะมันเป็นทางออกแต่ว่าเดินเข้าไปมันเป็นไอเนี้ยอยากรู้ไหมคะว่าที่นี่ที่ไหนแต่ก็สวยดีนะอุ้ยทุกคน นี่มันยาน